หวัดดีล่วง กุ้งแม่น้ำตาปี ตัวเต้าเต้าต้มยำน้ำข้นล่วง <laughs> อ่าน้ำปรุงแล้วครับ ใส่หัวก้าหัวหอมหัวไกลและกระดาษปักจี้ อ่าวันนี้เราไม่โยนตาครับเพราะว่าเที่ยวอีกกำเนี่ยเดี๋ยวไม่ตันแล้ว อ่าใส่กระปรุงครับเกลือน้ำตาลแป้งว่านและกันโนก้อนครับ โอ้น้ำปรุงแล้ว อ่าครับทีนี้ใส่กุ้งครับ ไอ้นี่กุ้งพอดีปักปัวง่ายมาจากฐานากาเควตีสวีครับ ห้าครับทีนี้ปรุงแล้วครับทีนี้เราใช้เอ็ดกว้างนะครับ อ่า หอมใหญ่ อันนี้ดีปลีแห้งดีปลีรสเกลือเทศนะครับ อันนี้ปักจีใบเลื่อยนะครับปักจีกวารัง อันนี้ปักจี นะครับ ทีนี้เราใช้ปลิกเป้ากับนมรสกับ นะครับทีนี้ต้มเน่าครับ น้ำปลาครับ จุดตายครับใบกรูด อืมทีนี้ซิมเลยลูก นี่แหละนี่ โอ้ย ว้าวจัดเอ๊ะ เอ๊ะเข้มข้นได้แรงนะ ว้าย เนี่ยนี่ครับว้าย อือ อือ ตามด้วยเปิดกอย จัดจืดลงเอ้ย